ค่ะว่างๆเรามาต้มสมุนไพรต้านทานโควิดกันนะคะ ส่วนประกอบมีอย่างดังนี้ค่ะ มีขิงมีข่าตะไคร้ กระชาย ขมิ้น หอมแดง กระเทียม แล้วก็ใบมะกรูด กะเพราแดงค่ะ ก็ ต้มรวมกันไปเรื่อยๆนะคะ แล้วก็พอเดือดแล้วก็หรี่ไฟลงตุ๋นไปเรื่อยประมาณ1ชั่วโมงค่ะ เคี่ยวจนกว่าจะมีน้ำสมุนไพรออกมานะคะ กลิ่นก็จะหอมมากเลยค่ะ ใส่ขมิ้นลงไปด้วยนะคะ เพราะว่าขมิ้นเนี่ยช่วยรักษาทางภายในของเราค่ะ ขิงข่าตะไคร้กระชายขมิ้นกะเพราแดงใบมะกรูดหอมแดงกระเทียมโทนนะคะ ต้มรวมกันตุ๋นไปเรื่อยนะคะ ขอทุกท่านแคล้วคลาดปลอดภัยจากพิษภัยโควิดค่ะ ช่วยแชร์ด้วยนะคะ เห็นไหมมีประโยชน์ค่ะ